สวัสดีครับ เนื่องจากผมมีภารกิจที่ต้องเข้าไปทำงานในกรุงเทพ แล้วก็จะเริ่มเดินทางวันที่สี่ไปถึงนั้นก็ค่ำๆนะครับ วันที่ห้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มนัดละว่า คนที่ผมนัดหมายไว้เนี่ยจะเจอกันยังไงนะครับ เนี่ย อันนี้คือภารกิจที่มันอยู่เฉพาะหน้า เพราะฉะนั้นผมก็ มีค้างคาไว้ที่จะพูดถึงนักเตะที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ โอเคว่าคนผลงานไม่ดีไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะผมเชื่อว่า ในการเข้าตลาดที่ผ่านมาเนี่ยในแดนกลางเนี่ย ผมคิดว่ามันโอเคทุกตัวเลยนะครับจากงบประมาณที่ใช้เงินอยู่ประมาณสักร้อยล้านปอนด์ โดยประมาณ นะครับ มาเจาะเอาที่เจ๋งๆที่ผมชอบมากๆนะครับ ไล่รายชื่อมาเลยนะครับโจโกเมสนะครับชอบมากๆนะครับ วาตารุชอบมากๆนะครับเคอร์ติสโจนชอบมากๆนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ชอบทุกตัวนะครับแต่เพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยค่อยต้องมาว่ากันนะครับโมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับเพราะตอนนี้นี่คือนักเตะระดับตำนานแล้วแล้วก็ รุ่นนักเตะยอดเยี่ยม ของ ฟุตบอลอังกฤษ ผลงานตอนนี้คือ top ทั้ง top scorer แล้วก็ top assist นะครับ ยิงสิบสี่ assist แปดนะครับแล้วก็ อันดับหนึ่งโอ้โหในหลาย ranking เลยผมไล่มาให้ฟังแล้วนะครับเพราะฉะนั้น โมเนี่ย ขอยกไว้แล้วกันไม่พูดถึงจะไปเจาะเจาะวัตรุเจาะเคอร์ติสเจาะโจโกเมสนะครับ แล้วก็ดอมเนี่ยผมขอลุ้นข่าวก่อนแล้วกันยังไม่ลงลึกนะครับ แล้วก็แมกกา โอ้โหแมกกาตอนนี้มิติของแมกกาเนี่ยผมบอกเลยว่า นาทีนี้เนี่ยแมกกาคือแมกกาที่ผมอยากเห็น แล้ว ประเมินศักยภาพไว้ ว่าแมกกาเนี่ยน่าจะดีแบบนี้แหละ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ถึงขีดที่เห็น ในค่ำคืนที่เอาชนะ นิวคาสเซิลนะครับเพราะฉะนั้นแมกกาต้องพูดนะครับ โคดี้กักโป กับ นูนเยส ผมก็ขอพูดถึงด้วยกันแล้วก็มีลุยอาสนะครับ ที่คิดว่าอย่างนั้นดิโก้โชต้านะครับคือเนี่ยใช่หมดเลยนะครับที่ผลงานไม่ค่อยดีเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกัน อ่ะทีนี้มา เริ่ม เอาจากข้างหลังมาก่อนนะครับโจโกเมส ถ้าไปดูในรายละเอียดจะรู้เลยว่าโจโกเมสเนี่ย สามารถเล่นกลางรับได้ด้วย ตอน บทปี้กันตอน pressing ตอน counter press เนี่ยลองไปดูภาพ นะครับโจโกเมสเนี่ยจะหุบเข้าไปแล้วก็ไปช่วย pressing แล้ว เป็นนักเตะที่รูปร่างใหญ่ความเร็วมี ทักษะมีแล้วก็ใช้เท้าได้ดีทั้งซ้ายขวานะครับ ขาดแค่เล่นในจังหวะในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยแต่ทำไปทำมาโจโกเมส ยิ่งเล่นยิ่งดูเหมือนโจโกเมสเนี่ยมีชีวิตชีวาสนุกสนานนะครับ เกมรับเนี่ย แน่นแน่นจริงๆแล้วเท่านั้นไม่พอ พื้นที่รับผิดชอบที่มันขยายกว้างขึ้นกลับไม่ได้สร้างปัญหาให้โจโกเมสเลย แล้วก็บอลที่ออกจากเท้าโจโกเมสเนี่ย มีจังหวะหนึ่งถ้าจำกันได้นะครับ ลูกที่เทรนต์ ไป อ่านใจไม่ออกว่าเทรนต์ยิงหรือเทรนต์จ่าย คือระยะที่เจ้าตัวเนี่ย ห่างจากเส้นหลัง อาเศษไม่ถึงสองหลาดีแล้วเจ้าตัวเนี่ยเอียงตัววอลเล่แล้วบอลมัน มันม้วนจะมุดไปเสาไกลอ่ะแล้วมันไปชนเสาสองอ่ะ ดูบราฟก้าเนี่ยขยับไม่ทันแหละ ลูกนั้นถ้าเข้าเนี่ยแบบน่าจะเป็นประตูยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกแล้วก็น่าจะเป็นประตูยอดเยี่ยมเนี่ยติดอันดับตลอดกาล เพราะมุมแคบมากนะครับ แต่ว่าบอลมันเลี้ยวน้อยไปหน่อยความสูงได้แล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวเยอะกว่านี้หน่อยนึงผมว่าเป็นประตูแล้วคนที่จ่ายก็คือโจโกเมสนะครับ แล้วก็เติมมันจริงๆแล้ว เวลาเคลื่อนที่ ไม่มีหลุดตำแหน่งแล้วก็เล่นแบบมั่วๆด้วย เล่นทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับมีความเข้าใจในตำแหน่งที่เล่นเยอะมาก เพราะฉะนั้นบทบาทตอนที่ขยับขึ้นมาตรงกลางมา invert นะครับหรือเติมไปช่วยริมเส้น เนียนกริบจริงๆนะครับ ชอบมากชอบจริงๆนะครับโจโกเมสเนี่ย จาก ให้ไปเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอยากจะให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า ขึ้นนะครับ โอเค วาตารุ อือหือ แค่ยี่สิบวินาทีลูกที่แทงให้ โซโบ สวยมากนะครับ จังหวะที่โมได้บอล จ่ายเข้าทางวิ่งของโซโบแต่โซโบ ไม่เกี่ยวเล่นบอลก็วิ่งตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษ วาตารุ ได้บอลแล้วก็เงยหน้าแทงให้โซโบแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ที่ได้จังหวะนั้นเนี่ย โซโบ รีบยิงไปหน่อยนึงโซโบตอนนี้เนี่ยยังดึงศักยภาพในเกมรุกของตัวเองขึ้นมาไม่ได้ ตอนนี้เนี่ย ต้องมารู้นะว่าโซโบ อาการจะดีแค่ไหน แต่วาตารุเนี่ยโอ้โหการอ่านเกม ฉลาดจริงๆ คือเรียกว่าโคตรฉลาดเลยความเข้าใจเกมสูงมาก รู้ว่าจังหวะไหนจะต้องเข้าไปชิดใครและจังหวะไหนจะต้องเล่นแบบไหน เรียกว่าติดใบเหลือง เขาก็จะเล่นอีกแบบหนึ่ง ไอ้เล่นแบบกามิกาเซ่ ไม่เล่น จะ เล่นแบบใช้สมองใช้วิธีการเล่นแบบทำลายจังหวะ วิ่งชนวิ่งเบียดทำให้เสียจังหวะ คือเล่นตาม speed ที่มันควรจะเป็นไม่ได้นะครับแต่การอ่านจังหวะ แล้ว ตัวเราก็เห็นเห็นนะครับว่าตัวเล็กเมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นแต่โอ้โหเล่นลูกโด่ง ถ้าถามว่านาทีนี้เนี่ย เทียบกับไคเซโดอ่ะ โอ้โหผมบอกเลยมันคนละคลาสนะครับ คนหนึ่งค่าตัวสิบหกล้าน ถ้า add-on บวกเข้าไปก็คือสิบแปดล้านอีกคนหนึ่งร้อยกว่าล้าน นะครับ ไม่โง่ซื้อไม่ได้ แถม ซื้อไปพร้อมกันสองตัวอีก ลาวีอีกตัวหนึ่ง ซื้อไปเฝ้าพยาบาล แล้วก็ไปฝืนใช้นักเตะที่สภาพร่างกายไม่พร้อมอดไม่ได้ที่ไปแขวะเขานะครับ มีเกมไหนบ้างที่ไคเซโดเล่นแบบโดดเด่นจน ออกแสงนะครับแต่วาตารุเนี่ยเล่นทุกเกม ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โถเอ้ยเอเชียนคัพมึงไม่น่าเลย ไม่น่าจะมีรายการอยู่ในช่วงนี้เลย นะครับเราอยากใช้งานวาตารุต่อไปเรื่อยๆคือเล่นโคตรดีแล้วการออกบอล แกรู้ว่าตำแหน่งยืนที่เหมาะสมมันจะต้องอยู่ตรงไหน แล้วอ่านสถานการณ์รู้เลยว่าจังหวะอันตรายเป็นยังไงเอ๊ะมีจังหวะหนึ่งนาทีที่เจ็ดสิบสาม ที่ลองซับ วิ่งสอดเข้าไปวาตารุเนี่ย โถมเข้าไปแล้วก็ขึ้น เบียดในจังหวะที่ลองซับกำลังพักอก นะครับแล้วลูกนี้ไม่ฟาวด้วย หลุดไปกำลังจะหลุดแบบ เน่งๆแล้วนะครับ ในจังหวะที่กำลังจะ control บอลเนี่ยนะครับวาตารุเนี่ยเข้าไปเหมือนไปแหย่หัวที่จะโหม่งนะครับแล้วมันไม่มี ลักษณะของการปะทะกันแบบชัดเจนด้วย นาทีที่เจ็ดสิบสามนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ย โอ้โหแต่ละดอกแต่ละดอกนี่แบบเล่นแบบโอ้โหชอบชอบชอบมากนะครับ ตอนนี้ ถ้าจัดเรตติ้งกองกลาง ตัวใหม่ที่เข้ามาทั้งหมดสี่ตัว วาตารุคือเบอร์หนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยที่ไล่เข้ามาไม่ไกลมากเลย ก็คือแม็กกาโอ้โหยี่สิบนาทีที่ลงมาเนี่ย โอ้โหเล่นนีมติ๊บเลย แล้วแกรู้เหลี่ยมว่าจังหวะไหนจะต้องเล่นยังไงนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย แกคิดว่าพอเล่นตัวรับเนี่ยมันจะต้องเข้าแท็ก จริงๆไม่จำเป็นต้องเข้าแท็กก็ได้มีจังหวะหนึ่งที่ผู้เล่นของ นิวคาสเซิลเนี่ยพาบอลตะลุยขึ้นไป แล้วแกวิ่งดูแล้วแก speed ฝีเท้าแกไม่ได้ทัน แต่แกไม่ได้ลด speed วิ่งแล้วก็เบียดเบียดจน ตัวที่ได้บอลอยู่เนี่ย มันรู้สึกแบบไปต่อไม่สะดวกแล้วนะครับทำลายจังหวะชะลอเกม นี่คือสิ่งที่อยากเห็นก็คือชะลอเกมได้ต้องชะลอไม่จำเป็นต้องเข้า tackle ทุกจังหวะ เล่นในจังหวะที่ได้เปรียบเท่านั้นแล้วไอ้จังหวะที่แบบแทงบอลลอดรูเข็มแมคค่าเนี่ย โอ้โห ลูกนั้น จำได้ไหมที่จังหวะโชต้าหลุดเข้าไปแล้วก็ไปเรียกจุดโทษอะนะครับ โอ้โหบอล คือช่องมันนิดเดียวเองคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟมันอยู่ห่างกันไม่มาก โชต้าก็ฉลาดก็คือดึงความสนใจเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหนึ่งไว้ เพราะฉะนั้นแม็กก้าเลยจ่ายวัดไปตำแหน่งนั้นแล้ว ความแรงมันต้องได้ ความแม่นมันต้องเป๊ะ คือไม่ใช่ว่าเขายกเท้ามาเขาดักได้ดักได้สวนกลับน้ำบาน นะครับแล้วพอบอลทะลุไปปุ๊บมันติดไซด์ มันไปชะลอในจังหวะที่โชต้าหลุดไป จ่ายเทพๆก็เรียกอย่างเงี้ยเนี่ยแบบนี้ก็เรียกจ่ายเทพๆเคอร์ติสโจนก็มีจ่ายเทพๆแบบนี้จังหวะหนึ่ง แต่อินนุ่นเนี่ย มัน alert ไปหน่อยนึงมันล้ำไปนิดนึง ในจังหวะนั้นเนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยพออินนุ่นมันได้บอลไปปั๊บ คู่ต่อสู้เคลื่อนที่เข้ามาอินนุ่นมันก็เลยดีดให้ลุยดิอาสยิงเข้าประตูไป แต่ว่าจังหวะล้ำหน้ามันเกิดจากอินนุ่นนั่นแหละนะครับ การจ่ายบอลแบบนี้นะครับโอ้โห แต่ช่อง ของเคอร์ติสโจเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ แต่ช่องที่แม็กก้าจ่ายแล้วระยะห่างมันเยอะ คือจ่ายจากหน้ากรอบตัวเองอ่ะแล้วก็ทะลุผ่านกลางสนามขึ้นมาเนี่ยแล้วบอลเนี่ยมัน พอมันทะลุไปได้ปุ๊บ มันมี spin นะมัน ไม่เร็วเกินกว่าฝีเท้าของโชต้าโชต้าเอาไปเล่นต่อได้เลย โดยไม่ต้องไปแต่งอะไรเลย โอ้โห ไม่พูดทั้งวันก็ได้ไอ้ลูกจ่ายแบบนี้ชอบจริงๆนะครับ นี่ถัดมาก็คือเคอร์ติสโจนโอ้โห เกมนี้ นาทีนี้ เคอร์ติสโจนถ้าเล่นแบบนี้ได้ทุกเกมเนี่ย โอ้โห ใครจะมาเบียดเคอร์ติสโจนออกได้ ในแง่ของการคุมจังหวะ ก็ทำได้ คล้ายๆกับตอนที่ เล่นให้กับทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ ได้รับรางวัล เอ็ม วี พี อ่ะ แต่มิติในเกมรุกเนี่ยโอ้โหว้าวมากนะครับ คือแกหาจังหวะที่สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษนี่โอ้โหได้หลายหนเลย ตัดบอลได้แล้ว มีจังหวะมาลุงลังอยู่นิดหนึ่งในครึ่งหลังแต่น้อยมาก คือแทบไม่มีจังหวะไหนที่ตัดสินใจแล้วเรารู้สึกอยากบ่นแหละนะครับสอดเข้าไปหาจังหวะยิง หลายหนนะ แต่ไอ้จังหวะที่ได้ประตูเนี่ย โชต้ามันฉลาดมากมันสร้างจังหวะให้เพื่อนนะครับ เคอร์ติสโจนก็เลยทำประตูได้ตอนนี้เนี่ยเล่นมาเกินครึ่งซีซั่นนิดเดียวแต่เคอร์ติสโจนเนี่ย ผลงานดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมาเกือบเท่าตัวแหละ นี่ก็โดดเด่นสุดๆประทับใจมากๆนะครับ คือถ้าเล่นด้วยฟอร์มนี้ตลอดนะโอ้โห คือยังไงก็ตาม ขาประจำเพราะแกเล่น box to box ก็ได้ แกจะเติมเข้าไปกดดันในกรอบเขตโทษก็ได้ แกจะลงมา holding ฟุตบอลก็ได้แกจะคุมจังหวะในการเล่นก็ได้ เหลี่ยมบอลอะไรต่างๆนี่โอเคเลยแค่ รักษาจังหวะแบบนี้ให้มันได้ไปเรื่อยๆนะครับมาตรฐานระดับนี้เนี่ย บอกเลยว่า ผมว่าไดเคลนลงไดเคลนไลท์อะไรต่างๆเนี่ย กินเคอร์ติสโจนไม่ลงอะถ้าเคอร์ติสโจนเนี่ยสามารถเล่นได้ในระดับนี้จังหวะการเล่นแบบนี้ได้เรื่อยๆนะ เพราะโจนเนี่ยมีมิติในมุมอื่นๆเยอะมาก มันไม่ใช่เล่นแค่เกมรับหรือตัว pressing แล้วเวลาแก pressing โอ้โห โคตรสู้เนี่ย เมื่อก่อนที่ผมชอบบ่นก็คือนักเตะ liverpool เนี่ย ที่ pressing แล้วไม่ประทับใจเพราะว่า เข้าแล้วมันไม่กดดันคู่ต่อสู้มากพอก็คือเข้าไปแล้วพอชิดปุ๊บ ไม่กดดันไม่ขยับเข้าไปแบบติดๆเลย แต่เคอร์ติสโจนไม่ใช่เลย เข้าไปแบบแจกขาเกะกะอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้นี่นักเตะ liverpool เนี่ยเข้าใจวิธีการเล่นหมดแล้ว pressing อ่ะ พอถึงตัวปั๊บ ยืนชิดเลยชิดไม่พอแหย่เท้าจิ้มเกี่ยวคือทำเกะกะไปหมดอ่ะ ทำให้ คู่ต่อสู้อ่ะ มันเงยหน้าขึ้นมาไม่ได้มันต้องหาทางฝ่าดงผู้เล่นใส่ชุดสีแดงก่อน เนี่ย เคอร์ติสโจนตอนนี้เข้าใจวิธีการ pressing สูงมาก แล้วเวลาแกเติมเนี่ยจังหวะแกเติมแกพอดีพอดีมาก พูดแล้วก็ ทั้งแม็กกาทั้งเคอร์ติสโจนเนี่ยโอ้โหชอบสุดๆจริงๆนะครับ แนวรุก ดาร์วินเนี่ย แกปรับนิดเดียวหาโอกาสคือบางครั้งเนี่ย แกต้องรู้จักดึงจังหวะบ้างนะครับจะดีมากหลายจังหวะที่แกเล่นเนี่ย แกเคลื่อนที่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยความมีประโยชน์กดดันคู่ต่อสู้ได้ดีมากนะครับ แล้วก็รู้จักดึงจังหวะไว้ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวแกก็พัฒนาเพราะว่าดูนักเตะหลายๆคนของ liverpool เนี่ย จากที่ดูบางทีมันทำไมไม่ทำแบบนี้วะไม่ทำแบบนี้วะ แล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า อีนุ่น มันจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าคะแนนความสามารถเนี่ยผมให้ไม่น้อยเลยนะ ลุยดิอาสโอ้โหเล่น เล่นนี่ก็แบบคือความขยันในการช่วยเกมรับก็ดีมากนะครับ แล้วเวลาแกไปกับบอลเนี่ยแกกดดันคู่สู้ดี วันนี้เนี่ย vision แก โอ้โห จังหวะสวยๆแล้วเวลาแกหุบเข้าไปในพื้นที่น้อยๆเนี่ย แกยังมี vision ที่จะมองภาพรวมได้ดีด้วยมีจังหวะหนึ่งแกยกบอลจากหน้ากรอบเขตโทษข้ามไปให้โมจังหวะนั้นแล้วโม จ่ายยัดเข้ามา แต่อีนุ่นเนี่ยมันเคลื่อนที่เข้าไปแล้วมันดีดแล้วดูบับก้า อ่านได้พอดีนะครับมันก็เลยเป็นประตู อีนุ่นเนี่ยขอจังหวะนิดหนึ่งแล้วก็ดีอาร์สเนี่ย ให้รักษา tempo แบบนี้นะแบบนี้เลยนะ เพราะว่าโอเคมากนะครับ กักโปเนี่ยเรื่องความฉลาดหายห่วง แต่ประเด็นของกักโปคือเนื่องจากแกเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่มันหลากหลายมากที่สุด แกจะจับฉายคล้ายๆกับ โจโกเมสนะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยความอเนกประสงค์ของแกเนี่ย ก็เลยทำให้แกเนี่ย ต้องปรับเล่นในหลายบทบาท แต่ว่าในแต่ละบทบาทเนี่ยไม่มีบทบาทไหนเลยที่ไม่โอเคแล้วความเข้าใจเกมสูงจริงๆนะครับ โซโบเองเนี่ยก็ดีแต่ว่าไอ้เกมที่ผ่านมาเนี่ย บอลออกจากเท้าโซโบเนี่ยมันเสียเยอะ นะครับ จังหวะที่ดีๆเนี่ยมันก็เลยถูกกลบไป มันก็เลยทำให้ระดับความโดดเด่นไม่สม่ำเสมอนี่ไอ้ที่คัดมาเอาแต่ที่ประทับใจเป็นพิเศษเท่านั้นนะเนี่ย เนี่ยนะครับสิ่งที่ เราจะได้เห็นเนี่ยพวกนี้ยังดีขึ้นได้อีกโซโบยังดีขึ้นได้อีกมิติในเกมรุกของโซโบยังมีดีกว่านี้อีก แต่ว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ย มันยัง ยังไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมิติในเกมรุกของโซโบ โซโบเนี่ยทดแทนด้วยความขยัน แต่ก็ มนุษย์เราก็ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่หินนะครับ เนี่ยก็เจ็บยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องพักนานแค่ไหนหวังว่าไม่นาน เพราะ โซโบเองก็เป็นตัวสำคัญมากคือนักเตะทุกคนเนี่ย มีผลต่อการที่ liverpool จะลุ้นแชมป์ premier league ตอนนี้เนี่ยมันเหลืออีกสิบแปดเกมนะครับเราก็นับถอยหลังนับไปทีละเกมทีละเกมทีละเกม นักเตะเหล่านี้แหละแล้วก็มีนักเตะที่กำลังพัฒนาขึ้นมา ก็ลุ้นว่า ในช่วงที่ สองนักเตะสำคัญทั้งโมทั้งวัตรุเนี่ยไปเล่นกับทีมชาติ เกมที่เหลือเนี่ยเราสามารถทำผลงานได้แบบที่ควรจะเป็น เรา ก็อยู่บนพื้นที่ของการแข่งขัน ไม่ใช่คาดหวังใน top four แล้ว เรา คาดหวังเป้าหมายก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสมัยหนึ่ง รายละเอียดยังไม่รู้เพราะว่าผมยังที่ค้างไว้ว่าจะไปดู ดวงของนักเตะแต่ละคนแต่ละคนเคยขึ้นดวงไว้แล้วก็พูดไว้ตอนแรก ถึงตรงนี้เนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันน่าจะเลือนๆไปหมดแล้วล่ะนะครับสำหรับแต่ละคน ยกเว้นเจอร์เก้นคล็อปซึ่งดูบ่อย นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องอื่นๆนะครับ แต่ความคาดหวัง ที่ liverpool จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก เป็นไปได้แล้วก็สูงมากด้วยครับ สวัสดีครับ